กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ผมยุทธบารมีนะครับวันนี้ผมมีมีดหมอหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ สร้างแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ามีดหมอนะครับปราบมารนะครับของหลวงปู่นะครับ พอดีผมขอทำคลิปก่อนนะครับพอดีคลิปที่แล้วหนุมานเนาะที่ผมลงคลิปไปสอนดูเนาะ ผมลงคลิปไป แป๊บเดียวนะครับสามตัวสามตนนั้นโดนปิดหมดเลยนะวันนี้ผมก็ขอมีดหมอมา ลงคลิปก่อนนะพี่ๆเพราะว่าผมกลัวจะไม่มีมีดหมอทำคลิปนะก็เลยทำคลิปมีดหมอก่อนนะครับอ่าครับวันนี้มาดูกันเนาะ มีดหมอครับมีดหมอนี้นะครับสวยนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ อ่าทำด้วยงานะครับงาช้างนะครับนี่นะครับ อันนี้นิยมเลยนะครับพี่ๆนิยมเลยเนาะนี่นะครับต่อโค้ด นี่นะครับ ถ้าต่อโค้ดจะนิยมนะครับนี่ครับนี่ครับ ต่อโค้ดแบบนี้เนาะณเมตินะครับต่อโค้ดนิยมแล้วก็รุ่นนี้นะครับด้ามและปอกครับทำด้วยกระดูกงาช้างนะครับนะ ใบมีดทำจากสแตนเลสนะครับใบมีดทำจากหลวงปู่ท่านอธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกนะครับบรรจุธาตุทั้งสี่นะครับดินน้ำลมไฟนะครับหลวงปู่ท่านบรรจุนะครับพุทธคุณนะครับพี่ๆพุทธคุณนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับป้องกันคุณไสยนะครับดูนะครับดูความสวยเนาะป้องกันคุณไสยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆนะครับความยาวนะครับความยาวของของมีดนะครับ ทั้งหมดห้านิ้วนะครับความยาวรวมนะครับนะครับ นี่ดูความสวยนะครับดูลวดลายดูความสวยงามนะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่า นี่นะครับพี่ๆเป็นอย่างนี้เป็นด้ามปากกานะครับไว้เหน็บได้นะครับดูข้างในนะครับความสวยของข้างในนะครับ นี่ครับ จะชักให้ดูนะครับพี่ๆนี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผม นี่ครับ นี่ครับ นี่นะสวยเนาะ ลวดลายนะครับวิจิตรเลยนะครับหลวงปู่หงนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ชัดนะ นี่เขียนว่ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับนี่ครับ นี่ นี่หลวงปู่หงครับดูความสวยนะครับชัดเจนพุทธคุณนี่สุดยอดนะครับมีดหมอหลวงปู่หงนะครับสร้างแค่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับลวดลายวิจิตรงดงามมากนะครับหลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้ดีแล้วนะครับบรรจุธาตุทั้งสี่นะ ดินน้ำลมไฟนะครับ ธาตุ บรรจุธาตุทั้งสี่เนาะดินน้ำลมไฟนะครับดูนะครับความสวยงามนะครับ เหล็กเหล็กก็สวยนะดำเมี่ยมเลยนะครับเป็น เป็นมีคราบน้ำมันนะครับจากวัดเลยนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับดูอีกเล่มนะครับพี่ๆดูอีกเล่มเนาะดูความสวยของอีกเล่มนะ อ่า นี่นะครับ นี่เหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ต่อโค้ดนิยมเลยนะนี่โค้ดชัดเจนนะครับต้องบอกก่อนนะครับของเก๊นะครับ ยังไม่เห็นนะของเก๊ ดูโค้ดให้นะ นี่นะเอานี้ดีกว่าเนาะแสง อ่านี่ ครับโค้ดนะชัดเจนนะครับ นี่ครับโค้ดชัดเจนลวดลายสวยงามจริงๆนะครับนี่ผมจะบอกให้นะ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับลวดลาย นี่ นี่หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเนาะ นี่ณเมตินะครับดูนะณเมตินี่ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับอันนี้ชื่อรุ่นเนาะ อยากจะ นี่นะ สวยๆเลยนะพี่สวยมากนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็นะครับ ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปน่าจะพรุ่งนี้แหละพี่ผมรอของนิดนึงนะรวมทั้งมีดหมอนี่ด้วยนะครับนี้ที่มีเข้ามาแล้วเนาะอันนี้มีดหมอเข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วผมก็มาทำคลิปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับชุดใหญ่แน่นอนผมบอกเลยนะครับ สวยๆแล้วก็มีหลายรายการด้วยนะครับที่อาจจะไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นนะผมก็ไปหาสรรหามาให้พี่ๆนะครับ ได้รับเช่าบูชากันนะครับพี่ๆมีดหมอนี้ผมทวนอีกทีนะครับสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับสร้างเมื่อปีห้าสามเนาะหลวงปู่ท่านปลุกเสกมาอย่างดีนะครับพุทธคุณก็ป้องกันคุณไสยต่างๆสัตว์มีพิษต่างๆแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทุกๆอย่างนะครับพุทธคุณหนึ่งร้อยแปดนะครับ อันนี้ผมก็มาทำคลิปให้พี่ๆนะครับ เผื่อจะได้ไม่ลืมกันนะครับห่างหายไปนานนะครับให้พี่ๆได้รับชมรับรับรับฟังกันเนาะเดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่หงษ์น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับของจะเข้ามาเยอะๆฝากพี่ๆกดติดตามนะครับ ครับแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ก็ผมก็นำมีดหมอครับมานำเสนอนะครับมาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันแค่นี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมแล้วก็อุดหนุนผมมาตลอดนะครับขอบคุณครับพี่